โอ้มึงกลางโนนมึงทางเลี้ยวขวามึงเละๆนะ เออ
บุมันแต่มุมแรงครับโบ้ จะขักจอยแน่แท้
กลางโนน โอ้เนาะเขาเรียนอยู่อันหัวฝ่ายเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยว สิถูให้ดอกมันประมาณสักรถ ถูกว่ามันเขาแก่เพิ่นไว้ให้ เอาไปบ่อดินนะแต่ตอนนี้เพิ่นก็ลงงาน ไปบ่อดินนะไปอยู่บ่อ
พามาดูน้ำพี่น้อง นึกว่าน้ำมันลดแล้ว โอ้ นี่ก็ เป็นฝายหินก่อบ้านดงน้อยพี่น้อง ตรงโน้นก็มีคนอาบน้ำด้วย อ่ะ พอดี มันข้ามฝายไม่ได้นะครับก็ต้องหาทางใหม่ไป พามาดูน้ำพี่น้อง นึกว่าน้ำมันลดแล้ว โอ้ นี่ก็ เป็นฝายหินก่อบ้านดงน้อยพี่น้อง ตรงโน้นก็มีคนอาบน้ำด้วย อ่ะ พอดี มันข้ามฝายไม่ได้นะครับก็ต้องหาทางใหม่ไป